ห็นไหมดูคอนพิเติ้ลคอนพิเติ้ลกล้วยนี่กินได้หน่อย คอนพิเติ้ลของจริงหน่อยดูร้านกาแฟ นี่ gift shop นี่ gift shop ออก โคตรหนาวแล้วในคุณอย่างเนี้ยเขาเปิดแอร์แรงมากเลยนะ เฮ้ยมีคนแอบอยู่ด้วยนั่นน่ะ ไปดีกว่า ออกเถอะ เดี๋ยวเขาไล่เอา เขาไม่ไล่หรอก เดี๋ยวเลย ตู้ไฟ อ๋อนี่เป็นไอ้นี่อัฒจันทร์นั่ง สวัสดีครับ ห้ามนั่งโปรดนั่งเว้นระยะห่างอ๋อ โอเค มันต้องรายงานตัว อ๋อนี่ถ่ายเสร็จ นี่มาเซตเห็นปะ นี่เรียกมาเซต เห็นปะ เนี่ยสตูดิโอมันก็ต้องอย่างเงี้ย คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จะมาดูซิว่าที่อื่นเขาทำอะไรกันไง เผื่อเรา มาได้ครั้งเดียวเราไม่ได้มาอีกเลย อ๋อนี่ชิงร้อยชิงล้านคุณ นี่ชิงร้อยชิงล้าน สด ห้องข่าวบันเทิง โอ้ย ห้องข่าวบันเทิงครับ ห้ามเข้ากำลัง on air